ด้วยจิตอาสา วางเว้นก็มาอาสา มีแรงด้วยใจศรัทธาตั้งใจเข้ามาทำเพื่อสังคม ขอตามรอยบาทพระเจ้าอยู่หัวแห่งปวงชน อาสาด้วยใจทุกคนหวังแค่รอยยิ้มเป็นสิ่งตอบแทน เข้าใจเถิดนะ ถ้าช้าหรือพูดไม่ดี งานยุ่งอยู่มันก็มีและในบางทีก็ล้าเหนื่อยแสน ดึกดึกดื่นดื่นออกบ้านค่ำคืนไม่ได้กอดแฟน ใจเย็นอย่าเพิ่งเครียดแค้นอย่าได้ดูแคลนเป็นคนไม่ดี ก็ทำด้วยใจ ขอความเห็นใจสักนิด บางครั้งหน้าตาหงุดหงิดก็เพราะครุ่นคิดตั้งใจเต็มที่ อยากให้มองเห็นว่าสิ่งที่เป็นได้โปรดปราณีอาสาก็มีศักดิ์ศรีอยากจะทำดีไม่มีห่างหาย ด้วยจิตอาสา อย่างไรก็ยังอาสา ให้สมที่ได้เกิดมาให้มันคุ้มค่าไม่ต้องเสียดาย ยึดมั่นความดีตราบชีพยังมีจนชีวาวาย แบ่งปันกันด้วยน้ำใจเราภาคภูมิใจที่เป็นอาสา
เอาอีกแล้วไม่ตรวจตรวจอะไรเนี่ย
นิดเดียวนะคะ เพื่อส่วนรวมนะคะ
ผมไม่ตรวจเป็นหมอหรือเปล่า
เป็นอสมค่ะ
ก็ไม่ตรวจไง
คุณคะใจเย็นๆนะคะ
ก่อนนะน้องน้องใจเย็นก่อนนะครับ
อะไร
กินน้ำให้ใจเย็นแล้วเดี๋ยวค่อยๆคุยกันก่อนนะน้อง
ไม่กินเว้ย
ก็ทำด้วยใจ ขอความเห็นใจสักนิด บางครั้งหน้าตาหงุดหงิดก็เพราะครุ่นคิดตั้งใจเต็มที่ อยากให้มองเห็นว่าสิ่งที่เป็นได้โปรดปราณีอาสาก็มีศักดิ์ศรีอยากจะทำดีไม่มีห่างหาย ด้วยจิตอาสา อย่างไรก็ยังอาสา ให้สมที่ได้เกิดมาให้มันคุ้มค่าไม่ต้องเสียดาย ยึดมั่นความดีตราบชีพยังมีจนชีวาวายแบ่งปันกันด้วยน้ำใจเราภาคภูมิใจที่เป็นอาสา ยึดมั่นความดีตราบชีพยังมีจนชีวาวายแบ่งปันกันด้วยน้ำใจเราภาคภูมิใจที่เป็นอาสา ด้วยจิตอาสา อย่างไรก็ยังอาสา ให้สมที่ได้เกิดมาให้มันคุ้มค่าไม่ต้องเสียดาย ยึดมั่นความดีตราบชีพยังมีจนชีวาวายแบ่งปันกันด้วยน้ำใจเราภาคภูมิใจที่เป็นอาสา ด้วยจิตอาสา วางเว้นก็มาอาสา มีแรงด้วยใจศรัทธาตั้งใจเข้ามาทำเพื่อสังคม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม และผู้ที่ติดตามความเคลื่อนไหวของเพจ Facebook อุทัยธานี Healthy Channel ทุกท่านครับ วันนี้ผมดนัยวิสิทธิโชค เจ้าพนักงานสาธารณสุขสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานีครับ มาพบกับ ทุกท่านอีกแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ภูมิใจอย่างยิ่งครับที่จะได้พูดถึงบุคคล สำคัญ ที่มีความ สำคัญต่อระบบสุขภาพของ ประเทศไทยนะครับนั่นก็คืออสม ดังนั้นนะครับ แขกผู้ร่วมรายการที่อยู่กับ กับผมในขณะนี้นะครับก็ขอเชิญได้แนะนำตัว
ค่ะ ก็ เอ่อ ดิฉันชื่อวัฒนานะคะ วิสิทธิโชค ก็เป็น เอ่อ หัวหน้ากลุ่มงานพัฒนาคุณภาพและรูปแบบบริการที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ซึ่งก็วันนี้รู้สึกยินดีนะคะ ที่ได้มีโอกาสได้มาพูดคุยแล้วก็มา เอ่อ เล่าสู่กันฟังในเรื่องของอสมซึ่งตอนนี้เนี่ย เราก็ต้องยอมรับว่าอสมเนี่ยเป็นบุคลากรหนึ่ง ที่ มีความสำคัญแล้วก็มีความจำเป็นมากสำหรับประเทศเรานะคะ
ครับ
ซึ่ง คือที่ผ่านมาเนี่ย น่าจะเป็นประเทศเดียวในโลกที่ มีอาสาสมัครที่ทำงานเรื่องสุขภาพในชุมชนซึ่ง เรื่องอสมเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ อาจารย์หมออมรนะคะซึ่งนายแพทย์อมรนนทสุดน่ะท่านเป็นสมัยที่ท่านเป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุข
อืม
ค่ะแล้วก็ท่านก็ได้มี การริเริ่มที่จะ คิดแล้วก็เอาชาวบ้านเนี่ยลุกขึ้นมาทำงาน
ด้านสุขภาพ
เพื่อที่จะดูแลใช่สุขภาพของคนในชุมชนของตัวเองค่ะ
ครับ น่าจะประมาณปีพุทธศักราช
ซึ่ง
สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับประมาณนั้น
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ก็ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ยเริ่มพัฒนาตั้งแต่เรื่องของการเป็นอสม เป็นพสสก่อนนะคะผู้สื่อข่าวสาธารณสุขแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆจนเป็นอสมถึงตอนนี้เนี่ย ก็ประมาณสัก สี่สิบกว่าปีเนี่ย ทั้งประเทศมีอสมทั้งหมดเนี่ยประมาณล้านกับสี่หมื่นคนเศษๆนะคะคร่าวๆซึ่งก็ครอบคลุม ในทุกพื้นที่ ค่ะ
ใน ทุกอนูของประเทศไทยมีอสม ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับหมายความว่าอย่างนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ซึ่งก็ สร้างความอุ่นใจนะครับให้กับประชาชน ในหลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะที่ผ่านมาหมาดๆก็
โควิด
สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ
ใช่ค่ะ
มาถึงตรงนี้นะครับอยากจะถามว่า จากการที่มีอสมอยู่แล้วเนี่ยจะเปลี่ยนบทบาทไปเป็นอสมหมอประจำบ้าน ก็จะมีอสมท่านใดครับที่จะเข้าไปสู่บทบาทของการเป็นอสมหมอประจำบ้านครับ
คือ หลายๆคนเนี่ยคงจะคุ้นหูเนาะเรื่องอสมหมอประจำบ้านอะที่ผ่านมาเรารู้จักอสมเนาะ
ครับ
อสมก็คือชาวบ้านเนี่ยแล้ว มีการพัฒนาให้ความรู้ต่างๆนานาจนเขามีศักยภาพในระดับหนึ่ง พอไปถึงในเรื่องของการที่จะทำยังไงให้เป็นอสมหมอประจำบ้านนะส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่า มาจากนโยบายของกระทรวงนี้ที่พยายามจะแปลงเรื่องของนโยบายให้เป็นใน ให้สู่การปฏิบัติที่มันชัดเจนขึ้นนะคะก็
กระทรวงสาธารณสุข
ใช่กระทรวงเองอ่ะเน้นที่จะผลักดันให้นโยบายเนี่ยมันชัดเจนขึ้นให้ไปสู่การปฏิบัติ
ครับ
ก็เลยมีนโยบายว่าจะพัฒนาอสมให้เป็นหมอประจำบ้านก็คือ คนที่จะเป็นอสมหมอประจำบ้านเนี่ย
ครับ
เอ่อก็จะเป็นโดยหลักการเนี่ยก็จะเป็นประธานอสมก็คือประธานชมรมอสมระดับหมู่บ้านหรือตำบลนะคะแล้วก็คัดเลือกขึ้นมาให้เข้าสู่กระบวนการในการอบรมตามหลักสูตรอสมหมอประจำบ้านซึ่งเมื่อผ่านการอบรมหลักสูตรนี้เขาก็มองว่าน่าจะทำให้คนกลุ่มนี้สามารถเป็นแกนนำที่จะพัฒนาเรื่องสุขภาพของ คนในในชุมชนตัวเองได้ ซึ่งโดยหลักๆก็คือว่าคนกลุ่มเนี่ยจะต้องสามารถผ่านเข้ากระบวนการการอบรมตามหลักสูตรได้ครบตามเกณฑ์นะคะ ซึ่งหลักๆก็คือต้องเป็นประธานอสมในระดับหมู่บ้านแล้วก็ตำบล อันนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายค่ะ
ก็หมายความว่า ก็หมายความว่าไม่ใช่ว่าอสมทุกคน
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
จะ จะเป็นอสมหมอประจำบ้านนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือผู้ที่ได้รับการคัดเลือกมาระดับหนึ่งแล้วก็ต้องมาผ่าน
ตามหลักสูตร
ตามหลักสูตรนะครับ
คือในในปีที่ผ่านมาเนี่ยปีหกสามเนี่ย
ครับ
เรามีอสมที่ได้รับการพัฒนาแล้วเป็นอสมหมอประจำบ้านประมาณทั้งหมดหกร้อยห้าสิบเจ็ดคน
อ๋อมีแล้วใช่ไหมครับมีแล้วนะครับ
มีแล้วมีแล้วเพียงแต่ว่าคนคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มซึ่งซึ่งเขาเองเนี่ยเขาได้รับการพัฒนาไปแล้ว แล้วก็มันจะมีลักษณะของการต่อยอดอีก
ครับ
การต่อยอดเนี่ยเป็นนโยบายที่กระทรวงจะต้องทำในเฟสต่อไป ซึ่งตอนนี้ในปีถึงขณะนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการต่อยอด เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความสมบูรณ์ของการที่จะเป็นอสมหมอประจำครอบครัวเนี่ยก็ก็ยังก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นค่ะ
ครับแล้วก็มาถึงคำถามที่สำคัญเลยว่าทำไมนะครับทำไมถึงจะต้องมีอสมหมอประจำบ้านกันด้วยนะครับสำหรับในเมืองไทยของเรา
มันก็อาจจะมีจริงๆเป้าหมายของกระทรวงเองเนี่ยหลักๆเลยมีอยู่สี่อย่าง
ครับ
อันดับแรกก็คือทำยังไงให้ผู้ป่วยเนี่ยเขาลดภาระค่าใช้จ่าย
ครับ
ก็คือเขาไม่ต้องเขาไม่ต้องเข้าไปรับการรักษาในโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
อือฮึ ครับ
คือดูแลกันเองในชุมชนน่ะเขาก็จะลดค่าใช้จ่ายไป อันที่สองการที่การที่ผู้ป่วยเข้าไปในนอนในโรงพยาบาลเองเนี่ยเรื่องของภาวะแทรกซ้อนต่างๆ
ครับ
มันมีโอกาสที่จะที่จะเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว
ได้รับ ได้รับการ
เพราะฉะนั้นเออใช่ เพราะฉะนั้นก็
ติดเชื้อ
ก็เป็นเป้าหมายอีกอันที่พยายาม อีกส่วนหนึ่งข้อที่ประเด็นที่สามก็คือในเรื่องของการที่ทำไงจะให้สถานบริการลดค่าใช้จ่าย ถ้าประชาชนเข้าไปใช้บริการได้เยอะสถานบริการก็ก็คือโรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
ครับ
และสิ่งสุดท้ายคือที่เราพยายามทำกันตั้งแต่ต้นปีที่แล้วก็คือเรื่องของการลดการแออัดในโรงพยาบาล เพราะว่าการแออัดในโรงพยาบาลเนี่ยมันก็จะมีสถานมันจะมีสภาวะการที่มันเป็นปัญหาอะไรตามมาหลายๆอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำยังไงให้คนในชุมชนเนี่ยดูแลกันเอง สุดท้ายพึ่งตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันก็เลยเป็นที่มาว่าเอ้ยมันก็ต้องมาพัฒนาอสมให้มันมีศักยภาพเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะทำให้เกิดเป้าหมายทั้งสี่ข้อนี้ค่ะ
ครับ ก็โดยสรุปเนี่ยเป้าหมายที่จะเกิดที่มุ่งจะให้เกิดขึ้นเนี่ยเป็นประโยชน์ของประชาชนทางนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายเรื่องของการลดความแออัดก็สร้างความสะดวกนะครับ
ใช่
รวมทั้งอื่นๆนะครับ แล้ว ประการต่อมาเนี่ยก็อยากจะทราบว่า อสมหมอประจำบ้านเนี่ย จะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับในการที่จะ เข้าไปทำหน้าที่นั้นนะครับ
คือพื้นๆเลยก็คือว่าอันดับแรกคืออสม หมอประจำบ้านก็คืออสมทั่วๆไปนี่เองค่ะ ก็อสมที่รับการพัฒนาตามหลักสูตรตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ก็มีรายละเอียดว่าคนกลุ่มนี้การที่จะเข้ามาเป็นอสมได้เนี่ยก็จะมี criteria เรื่องของการผ่านการอบรมตามหลักสูตรนี้ อันที่สอง สิ่งที่มันที่ที่เรา คือว่าคนที่จะเป็นอสมหมอประจำบ้านเนี่ยคือต้องเป็นอสมประธานอสม ใน ระดับหมู่บ้านหรือระดับตำบล
ตำบล ครับผม
ซึ่ง ถึงตอนนี้เนี่ยในบางพื้นที่ก็จะมีข้อจำกัด เพราะว่าในเรื่องของการที่จะเอาคนมาเทรนเอามาพัฒนาให้เป็นอสมหมอประจำบ้านเนี่ย มันอาจจะต้องเป็นคนที่มีศักยภาพพอสมควร เขาก็บางทีเนี่ยบางพื้นที่ประธานชมรมอสมระดับหมู่บ้านระดับตำบลน่ะ อาจจะอาจจะมีศักยภาพที่มันไม่ไม่เพียงพอ เขาก็จะสามารถสามารถที่จะคัดอสมคนอื่นเนี่ยที่มีศักยภาพมาแทนได้
ขึ้นมา ครับผม
อันที่ประเด็นที่สามที่ที่จะต้องมีก็คือว่าด้วยการที่การที่เราจะให้อสมหมอประจำบ้านปฏิบัติหน้าที่ได้เนี่ยเขาต้องใช้เรื่องของเทคโนโลยีในการ เทคโนโลยีดิจิทัลในการสื่อสารน่ะค่อนข้างที่จะพร้อมนะคะ
อืมครับผม ในปัจจุบันเนี่ยก็ การสื่อสารทางด้านออนไลน์นะครับต่าง
ใช่ใช่ก็เอามาเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอสมหมอประจำบ้านเนี่ยก็ต้องมีความพร้อมที่จะใช้เทคโนโลยีพวกนี้นะคะ สิ่งสุดท้ายก็คือว่า ถ้าคุณจะไปเป็นอสมหมอประจำบ้านได้ คุณจะต้องเอ่อมี มีเขาเรียกสมรรถนะเนาะในระดับหนึ่ง
ๆครับ
การที่จะมีสมรรถนะในระดับหนึ่งเนี่ยก็จะดูมีการประเมินอยู่สามอย่าง อันแรกก็คือ
อืมครับ
เวลาคุณไปเข้ารับการอบรมหลักสูตร ประจำบ้านปุ๊บเนี่ยมันต้องมีการเขาเรียก ก่อนกับหลังหรือ pre-test post-test นั่นเอง
ครับ
อันที่สองก็คือต้องมีการสังเกตกระบวนการเรียนรู้หรือพฤติกรรมในการเรียนรู้ระหว่างที่การอบรมในในหลักสูตรนั้นๆและสิ่งสุดท้ายที่มันสำคัญก็คือว่าหลังจากที่เสร็จสิ้นการอบรมหลักสูตรแล้วไปเนี่ยมันต้องมีการประเมินผลการปฏิบัติงานใช่โดยมีการรายงานผลให้เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบนะได้ได้ได้ทราบ
อืม ติดตาม
อันนี้ก็เป็นสมรรถนะที่จะต้องที่จะต้องประเมินหลังจาก กระบวนการอบรมแล้ว ก็เป็นประเด็นย่อยอยู่สี่ข้อที่ว่าคนที่จะเข้ามาเป็นอสมหมอประจำบ้านเนี่ยต้องมีคุณสมบัติประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อยากจะให้เล่าละเอียดลงไปอีกสักนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของบทบาทหน้าที่ของอสมหมอประจำบ้านว่า อ่า แท้จริงแล้วเนี่ย บทบาทที่เขาจะมีส่วนในการพัฒนาสุขภาพของคนในหมู่บ้านเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
เออจริงๆบทบาทหน้าที่ของอสมหมอประจำบ้านเนี่ยมันก็คือบทบาทหน้าที่ของอสมแต่เดิมเนี่ย
แต่เดิมนะครับหน้าที่เดิมของเขา
ใช่เพียงแต่ว่า เราต้องยกระดับให้เขามา เพิ่มขึ้น โดยโดยหลักๆก็คืออันดับแรกก็คือ ไม่ทราบรู้จักอสคไหมคะ
อาสาสมัครประจำครอบครัว
อ่าใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยอสมเนี่ยเขาต้องเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็ต้องพยายามสนับสนุนให้อสคเนี่ย สามารถดูแลคนในครอบครัวเขาได้
อืมครับเหมือนเป็นพี่เลี้ยงของอสค
นะคะ เป็นเป็นพี่เลี้ยงใช่อสคก็คือคนในบ้านเราเนี่ยบ้านเราสมมติมีคนอยู่ห้าคนก็จะมีหนึ่งคนที่
ครับ ถูกตั้งขึ้นมาให้เป็นอส่ค
ที่ใช ถูกตั้งขึ้นมาแล้วได้รับการเรียนรู้หรืออสมไปเป็นพี่เลี้ยงให้ความรู้ในการที่จะเขาจะดูแลคนในครอบครัวของเขา
ครอบครัวของตนเอง
ใช่เช่น
ครับ
ในครอบครัวของเขามีคนที่เป็นโรคเบาหวานหรือความดันหรือคนไข้ที่เป็นไตวายอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
ก็จะต้องคนที่เป็นอสคเนี่ยจะได้รับการ กระบวนการเรียนรู้เพื่อที่จะดูแลคนในครอบครัวเขาได้ นะคะเบื้องต้น
ครับ
อันที่สองก็คือว่านอกจากเขาจะต้องไปสนับสนุนแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงให้อสคแล้วเนี่ย เขาจะต้องมีความเขารู้ความความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคนะคะ
อืม
พื้นฐานเลย
เชิงลุกแล้วครับอันนี้
ใช่เชิงรุกนะคะ
ครับผม
อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของสุขภาพในพื้นที่ที่มันสำคัญสำคัญเช่น
ครับ
ปัญหายอดฮิตก็คือเบาหวานโรคเบาหวานโรคความดันถูกไหมคะ
ครับ
หรือเรื่องของตอนนี้ที่มาฮิตก็คือในเรื่องของสุขภาพจิตนะคะ
ครับ
แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่ ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือในเรื่องของ การที่จะสนับสนุนให้มีการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น
อืมครับ
เนาะเรื่องของสมุนไพรเรื่องของ กัญชาทางการแพทย์ที่ยังมีความเข้าใจกัน หลายๆเรื่องที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของการใช้กัญชาเนาะ
อันนี้สอดคล้องกับการที่จังหวัดอุทัยธานีของเราเนี่ยเป็น
นโยบาย
เมืองสมุนไพร
ก็ด้วยนะคะก็ด้วยทั้งสอดรับทั้งในเรื่องของนโยบายประเทศแล้วก็
นะครับ
สอดรับเรื่องของพื้นที่เอง แล้วอีกอันหนึ่งที่บทบาทที่อสมหมอประจำบ้านต้องมีก็คือเรื่องของเขาต้องมีความพร้อมในการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสาร
ครับ
เอ่อแล้วก็ แอปต่างๆถ้าเราเคยได้ยินนะคะมันจะมีแอปพลิเคชัน
อสม
ใช่อสมออนไลน์ Smart อสมอันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้เป็นเครื่องมือในการที่จะอสมไปใช้ในการทำงานใช่
ปฏิบัติงาน ครับ
แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่า คนที่เป็นอสมหมอประจำบ้านเนี่ยคง ตอนนี้มันไม่ได้ ไม่ใช่ เป็นคนที่รู้เรื่องของสุขภาพอย่างเดียวนะ อาจจะต้องรู้เรื่องในเรื่องของการมีภาวะผู้นำที่จะสามารถทำยังไงให้คนในชุมชนน่ะ
ครับ
มามาทำงานเป็นทีมเนาะ แล้วก็สามารถที่จะค้นหาปัญหาแล้ววางแผนแก้ไขปัญหา แล้วช่วยกันแก้ไขปัญหาด้วยทีมของชุมชนตัวเอง
ครับ
อันนี้ก็เป็นปัญหาเป็นประเด็นที่ที่เราเราคิดว่าบทบาทหน้าที่ของอสมหมอประจำบ้านเนี่ยมันน่าจะต้องมีประมาณนี้ค่ะ
ครับ แล้วก็มาถึง อีกคำถามหนึ่งนะครับว่าหลักสูตรในการยกระดับอสมให้เป็นอสมหมอประจำบ้านเนี่ยมีรายละเอียดยังไงพอที่จะเล่าให้ฟัง สู่ท่านผู้ชมได้ไหมครับ
คือในในในเชิงกรอบ ที่กระทรวงกำหนดมาเนี่ยนะคะ
ครับ
มันก็จะมีกำหนดไว้ว่าทั้งหมดเนี่ยในหลักสูตรของการอบรมอสมหมอประจำบ้านเนี่ยจะมีอยู่สามวัน ก็จะมีอยู่หกวิชานะคะ
สามวันหกวิชาครับ
วิชาละสามชั่วโมง ใช่รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณสิบแปดชั่วโมงเนาะ
ครับ
ในสิบแปดชั่วโมงเนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็จะมีในหกวิชาเนี่ยพูดถึงพูดถึงเนื้อหาก็จะมีอยู่หกวิชา แต่ว่าในเรื่องของกระบวนการถ่ายทอด ตามของหลักสูตรเองเนี่ย เอ่อมันสามารถจะแวรี่ก็คือปรับได้ตามความเหมาะสมเนาะอาจจะมานั่งอบรมทีเดียวทั้ง ทั้ง
ทั้งหกวิชา
สิบแปดชั่วโมงอ่าทั้งหกวิชาหรือจะมีกระบวนการในการที่จะถ่ายทอดค่อยๆเก็บไปให้กับอสมหมอจำบ้านได้เรียนรู้ในพื้นที่
ครับ
อาจจะทำไปฝึกปฏิบัติไปแต่ในเนื้อหาทั้งหกวิชาเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่เรื่องของ วิชาอสมอาสาสมัครประจำครอบครัวนะหรืออสคคือต้องไปรู้ว่าบทบาทของอสคเนี่ยเขาจะต้องทำอะไรบ้าง
ครับ เพราะคุณต้องไปเป็นพี่เลี้ยงเขา
ใช่เพราะคุณต้องไปเป็นพี่เลี้ยงเขา
ครับ
เรื่องของการ ป้องกันควบคุมโรคในพื้นที่ชุมชนตัวเองเนี่ย
ครับ
ก็จะมี เวลาเราฟังเราก็เอ๊ะ มันจะรู้หมดหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่จริงๆนะเน้นๆเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ
ครับ
โรคเกี่ยวกับโรคติดต่อเนาะเรื่องของโรคไข้เลือดออกใช่เป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ
ไข้เลือดออก ตอนนี้อุทัยธานีก็มีชิกุนกุนยาอย่างเงี้ยนะครับต้องรู้ละ
<laughs> ใช่ใช่ หรือวัณโรคนะคะโรค
อ๋อครับ
โรคไข้มาลาเรียตอนนี้เพิ่งแล้วก็จะมีที่ที่เราเจอก็คือเรื่องของการช่วยฟื้นคืนชีพหรือ ซี พีอาร์
อ่าครับผม
ซึ่ง
จำเป็นมากครับ
เป็นกระแสใช่เป็นกระแสแล้วก็จำเป็นที่จะต้องให้ให้คนในชุมชนเนี่ยเขาได้รู้ที่จะพึ่งตัวเองค่ะ อีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของการ การส่งเสริมสุขภาพแล้วก็แก้ปัญหาโรคที่สำคัญสำคัญในชุมชนเนี่ย อันอันนี้เนี่ย ก็ที่เราเห็นชัดๆก็คือในเรื่องของโรคเบาหวานความดันเนาะเรื่องสุขภาพจิต
ครับ โรคยอดฮิต
โรคฮิตใช่โรคยอดฮิตที่เราเจอกัน ประจำไม่มีสถาน ชุมชนหมู่บ้านไหนที่ที่
ที่ว่างเว้นจากโรคนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ แล้วอีกอันหนึ่งที่เราคุยกันไปเมื่อกี้คือวิชาที่สี่ก็คือเรื่องของภูมิปัญญาไทยเนาะสมุนไพรแล้วก็การใช้กัญชาทางการแพทย์อันนี้ก็
ครับ
ก็อย่างที่บอกแล้วว่าหลักๆก็คือมันก็จะมีเรื่องของสมุนไพรที่มาใช้ในเรื่องของงานสาธารณสุขมูลฐานที่ใช้กันบ่อยๆ พวกอสมหมอประจำบ้านก็จะต้องไปเรียนรู้ว่าจะใช้อะไรได้บ้างทดแทนยาที่ในแผนปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่
ครับ
ค่ะส่วน วิชาที่ห้าก็คือเรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสารทางการแพทย์แล้วก็เรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆที่ต้องใช้เนาะซึ่งตอนนี้เนี่ย หลังจากที่เราการเราผ่านการอบรมไปเนี่ยเราก็มีการนำทั้ง แอปพลิเคชันอย่างเงี้ยไปใช้ในการทำงานตอนนี้บางพื้นที่ใช้แล้วนะคะ เช่นเอา
ครับอย่างเช่นอำเภอลานสักนะครับ
อ่าอำเภอลานสักหลายๆที่ทำโรงพยาบาลลานสักล่องตะทีสอนอ ทุ่งมน หรืออีกหลายๆแห่งที่ที่ เราไม่รู้นะคะมันมีเครือข่ายในการที่จะใช้ประโยชน์ในการทำงานแล้วทำให้
การทำงานสะดวกมากขึ้นนะ
ใช่ใช่มันมันถือว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้ทำงานได้ดี อีกอันนึงที่เป็นเทคโนโลยีการสื่อสารที่ทางกระทรวงเนี่ย กำหนดมาว่าคนที่เป็นอสมหมอประจำบ้านเนี่ยต้องรู้ก็คือเรื่องของ telemedicine ซึ่ง เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการลักษณะเหมือนการ
ครับ
ช่วยในการรักษาเรื่องของการส่งต่อ กรณีที่มีผู้ป่วยในชุมชนนะคะแล้วก็ส่งไป
ครับ
consult แพทย์หรือทีมของเขาอะ
ที่อยู่ในอีกพื้นที่หนึ่ง
เช่นเวลาเราอสมหมอประจำบ้านทำงานไม่ได้ทำงานคนเดียวนะคะเขาก็จะมีทีมมีอสมคนอื่นๆมีอสคมี
ครับ
มีหมอครอบครัวเนาะ
ครับ
มีเครือข่ายที่จะทำงานด้วยมีทีมเพราะฉะนั้นเนี่ย การใช้เครื่องมือสื่อสารพวกนี้ช่วยเนี่ย มันก็จะทำให้เขาทำงานง่ายขึ้นแต่ว่า telemedicine เนี่ยตอนนี้กระทรวงกำลังพัฒนาเนาะก็ยังไม่ได้เอามาใช้เป็นทางการเพียงแต่ว่า อืมตอนนี้มีมีเป้าหมายแล้วก็กำลังเขียนโปรแกรมอยู่ค่ะ
มีเป้าหมาย ครับ
แล้วอันสุดท้ายเนี่ยเรามองว่าจริงๆเนี่ยบทบาทไอ้วิชาที่เขาจะใช้มากแล้วจำเป็นมากก็คือว่า คนที่เป็นอสมหมอครอบครัวเนี่ยต้องมีภาวะผู้นำ แล้วก็ทำยังไงให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเองเนี่ยเขาจะต้องเข้าใจบทบาทของการที่คนที่จะเป็นเป็นผู้นำ นะคะ
อันนี้ เข้าใจเลยนะครับว่าผ่านหลักสูตรตรงนี้แล้วเนี่ยคุณ
ค่ะ ค่ะ
อสมหมอประจำบ้านเนี่ยเป็นร่วมในการวางแผนในการพัฒนา
ค่ะ
สุขภาพใช่ไหมครับ
คือคืออสมหมอประจำบ้านเนี่ยต้องไปสร้างทีม สร้างทีมขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทีมเนี่ยที่อยู่ในชุมชนตัวเองเนี่ยช่วยแก้ปัญหาสุขภาพของคนในชุมชนตัวเอง
อ๋อครับ
ใช่ค่ะอาจจะแบบไม่ต้องถึงไม่ต้องถึงให้คนข้างนอกมาใช่ไหมคะ
ครับ ก็ นะครับ ครับเชิญปกติฮะปกติพูดไปเลยครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ก็สุดท้ายเนี่ยก็คงต้องมองว่า บทสรุปของคนที่เป็นอสมหมอประจำบ้านเนี่ย
ครับ
คนที่จะเป็นอสมหมอประจำบ้านเนี่ย ก็ต้องมีความพร้อมนะคะ สิ่งหนึ่งที่เขาเขาหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือต้องพร้อมในเรื่องของความรู้ความสามารถที่เขา ต้องเข้าใจเรื่องของระบบสุขภาพชุมชนของเขานะคะ ต้องเข้าใจในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีการสื่อสาร ต้องมีภาวะผู้นำแล้วก็มีการทำงานเป็นทีม แล้วก็มีการเรียนรู้ตลอดเวลา แล้วก็ สุดท้ายจริงๆก็คือว่า ต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมแล้วก็ อยากทำงานช่วยเหลือส่วนรวมก็คือมีจิตอาสา ซึ่ง คนที่เป็นอสมเนี่ย อันดับแรกก็คือต้องมีจิตอาสาที่จะทำงานเพื่อเพื่อสังคมก่อน เขาถึงได้ตัดสินใจเข้ามาเป็นอสมนะคะ ก็คงจะเป็นประเด็น ที่เราพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ
ครับ เราใช้เวลากันมาพอสมควรและเรื่องที่คุยนั้นนะครับก็ เป็นเรื่องราวที่มีประโยชน์และแถมจะสร้างความภาคภูมิใจให้กลุ่มคนที่เราเรียกเขาว่าอสมนะครับในการทำหน้าที่ในบทบาทใหม่ นะครับบทบาทใหม่ที่จะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นต้นไปนะครับคืออสมหมอประจำบ้านนะครับแต่ว่าอุทัยธานีเราไม่ใช่ว่าเราเริ่มจากศูนย์นะครับตามที่คุณวัฒนาได้เล่าให้ฟังว่าเราได้มีการเริ่มต้นและการอบรมเราก็จัดไปแล้วถึงหกร้อยกว่าท่านด้วยกันนะครับก็ คิดว่าเป็นเป้าหมายนะครับในเรื่องของอสมหมอประจำบ้านนะครับที่เราจะต้องไปให้ถึงและก็คิดว่าคงจะส่งผลต่อสุขภาพที่ดีของ คนชาวอุทัยธานีครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ร่วมรายการนะครับคุณวัฒนาวิสิทธิโชคนะครับแล้วก็ คงจะต้อง มีมีอะไรจะทิ้งท้ายไหมฮะ
อ๋อ ก็จริงๆแล้วเนี่ยการทำงานกับกับอสมเนี่ยจริงๆตัวเองทำงานมา ตั้งแต่จบ ประมาณ ปีห้าศูนย์ค่ะตอนนี้ก็หก ตั้งแต่ปีหก ก็ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ แล้วรู้สึกว่าทำงานกับชาวบ้านเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าจริงๆต้องต้องฝากไว้เลยนะคะว่า เราอ่ะเป็นเจ้าหน้าที่เราเราทำงานกับอสมเนี่ย เราก็ไม่ใช่ไม่ ถือว่าเป็นผู้ร่วมงานคนหนึ่งนะคะที่ที่เราจะต้องเรียนรู้กับเขา บางคนอาจจะมองว่าเราเหมือนแบบ เหมือนเป็นไม่เราไม่ใช่เราไม่ใช่ลูกน้องเขาไม่ใช่ลูกน้องเราแล้วเราก็ไม่ใช่เจ้านายเขาแต่เราอ่ะเป็นผู้ร่วมงานแล้วเรา
เป็นเพื่อนกันนะ
ใช่เป็นเพื่อนกันแล้วต้องไปเรียนรู้กับเขาแล้วหลายๆอย่างที่ตัวเองเข้าไปเรียนรู้กับอสม คือสิ่งที่เราไม่รู้นะคะ เรียนรู้เรื่องชุมชนเรียนรู้เรื่องชาวบ้านเป็นสิ่งที่เราไม่รู้แล้วเป็นเรื่องดีๆด้วยที่สามารถจะเอามาปรับใช้ในในชีวิตเราแล้วในเรื่องของในชีวิตประจำวันเราในเรื่องของการทำงานของเราได้ดีด้วยค่ะก็ก็ฝากไว้ประมาณนี้ค่ะ
ครับใช่ใช่ ครับสำหรับวันนี้ รายการ ทางการไลฟ์สดเนี่ยนะครับของอุทัยธานี Healthy Channel ในเรื่องของอสมหมอประจำบ้าน ก็คงจะสมควรแก่เวลานะครับ คงจะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้ผมและผู้ร่วมรายการนะครับ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ด้วยจิตอาสา ว่างเว้นก็มาอาสา มีแรงด้วยใจศรัทธาตั้งใจเข้ามาทำเพื่อ ขอตามรอยบาทพระเจ้าอยู่หัวแห่งปวงชน อาสาด้วยใจทุกคนหวังแค่รอยยิ้มเป็นสิ่งตอบแทน เข้าใจเถิดนะ ถ้าช้าหรือพูดไม่ดี งานยุ่งอยู่มันก็มีและในบางทีก็ล้าเหนื่อยแสน ดึกดึกดื่นดื่นออกบ้านค่ำคืนไม่ได้กอดแฟน ใจเย็นอย่าเพิ่งเครียดแค้นอย่าได้ดูแคลนเป็นคนไม่ดี ก็ทำด้วยใจ ขอความเห็นใจสักนิด